สวัสดีค่ะ อันนี้เราก็จะพามาดู ขั้นตอนการ แต่งกิ่งแขนงนะคะ คือหลังจากเก็บเกี่ยว อันนี้เดือนนี้เดือนสิงหาคมเนาะ ก็เก็บเกี่ยวเรียบร้อยเสร็จไปตั้งแต่เดือนพฤษภากรกฎาคมสิงหา ประมาณ2เดือนละ ใช่ไหมพฤษภากรกฎาคมประมาณ2เดือน ก็หลังจากบำรุงฟื้นฟูต้น นะคะ ขั้นตอนต่อมาในช่วงเดือนสิงหาก็คือ ต้องตัดแต่งกิ่งแขนงออกนะ กิ่งแขนงคือกิ่งที่ งอกมา ตรงบริเวณ กิ่งแต่ละกิ่งในที่ออกมาจากลำต้น แล้วก็จะมีกิ่งเล็กๆ อันนั้นเขาเรียกกิ่งแขนงนะคะ เดี๋ยวพาไปดู ต้องเอาออก อันนี้เป็นทุเรียน ใน ส่วนของ โซนต้นที่มีอายุตั้ง อันนี้น่าจะ10กว่าปีแล้วอะค่ะ เป็นพันธุ์นกหยิบ ตรงนี้เป็นเวิ้งของพันธุ์นกหยิบนะคะ ปีที่แล้วเราก็เอาผลผลิตตรงนี้ไปขายออนไลน์ เสียงตอบรับดีมาก เพราะว่าเนื้อของทุเรียนพันธุ์นกหยิบมันจะอร่อย คล้ายๆหมอนเนาะ คล้ายๆหมอนเนื้อแห้งกว่า แต่ว่า ความหวานความมันจะคล้ายๆพวงมณี คน ลูกค้าที่ได้ไปก็ส่วนใหญ่จะบอกว่าอร่อย เนื้ออร่อยมาก ขายออนไลน์ 100% เลยนะคะตรงนี้ หัวหน้าแก๊งคัน นี่ค่ะ อันนี้เราก็ใส่เป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ ที่บอกไปว่าหลังจากเก็บเกี่ยวเราจะใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ คือเราเน้นเป็นขี้วัว นี่ค่ะ มันจะเป็นกิ่งเล็กๆที่ออกมาจากกิ่งหลักอีกทีหนึ่งแบบนี้ค่ะ ต้องเอาออก เพราะว่าถ้าเราปล่อย โอ้ ของต้น ถ้าเราปล่อยไว้ให้เขาโตไปเรื่อยๆ เขาจะกลายเป็นกิ่งใหญ่ขึ้น แล้วมันจะ ทำให้ต้นรกรุงรังค่ะ คือธรรมชาติของต้นทุเรียนจะต้องทำให้เขาโปร่ง แสงส่องถึงนะคะ จะทำให้โรคพืช โรคที่จะเกิดขึ้นกับต้นจะน้อยลง หัวหน้าแก๊งคันบ่อยจริง อันนี้ตัวนี้ยังไม่ได้ตัดเลยนะคะ กิ่งแขนงจะเยอะมากเลย ซึ่งเป็นธรรมชาติของต้นไม้นะคะ เขาก็จะแตกกิ่งก้านไปเรื่อยๆเนาะ แต่เราจะตัดกิ่งที่เราไม่ต้องการออกเพื่อคุมให้ลำต้น มีเฉพาะกิ่งหลักที่ไว้สำหรับออกลูกเท่านั้นเนี่ยค่ะ นี่กิ่งแขนง แขนง แขนง นี่แขนงนะคะ ต้องเอาออก ตัดเสร็จแล้วก็ต้องเก็บทำความสะอาดนะคะ เอากิ่งออกจากบริเวณพื้นที่ใต้โคน เพราะว่าถ้ามันแห้งแล้วเกิดเชื้อราก็อาจจะทำให้ต้นทุเรียนเกิดโรคอีกนะคะ เพราะนั้นตัดเสร็จแล้วต้องเคลียร์ออก ก็คือเราที่สวนจะใช้วิธีการเอามา ทิ้งไว้ที่ร่อง มันเราจะมีร่อง ข้างสวน เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้เดิมมันเป็นสวนพริกไทย เพราะนั้นเวลาทำสวนพริกไทยเขาจะทำร่อง ล้อมรอบแปลงอะนะ พอทีนี้แปลงมาเป็นสวนทุเรียนแล้วร่องก็ยังอยู่ เพราะนั้นเราใช้ประโยชน์ในการที่จะเอา กิ่งทุเรียนมา ถมเพื่อให้เขาย่อยสลายไปตามธรรมชาติ แล้วดูการแต่งแขนงอะ อันนี้ก็แต่งเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วจะต้นลำต้นจะ สะอาดสะอ้าน นี่แปลงข้างเคียงกันเราก็จะมีทุเรียน อีกแปลงหนึ่งที่เป็นหมอนทองนะคะ หมอนทองล้วน ก็อันนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มแต่งแต่ว่าก็ จะทยอยแต่งไปเรื่อยให้เสร็จภายใน1อาทิตย์ค่ะ ทุเรียนที่สวนจะควบคุมความสูงนะคะ คือจะตัดยอด ถ้าสังเกตคือยอดจะ ถูกตัดไปเห็นไหมคะ เราจะควบคุมความสูงอยู่ที่ 6 เมตร เพื่อให้ง่ายต่อการทำงาน เพื่อให้ง่ายต่อการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบ ฉีดพ่น ยาฆ่าแมลงบ้างบางครั้ง แล้วก็ในกรณีที่เขามีลูกขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็ง่ายต่อการ ตัด ลูกลงมา ถ้าสูงมากเนี่ย มันก็จะยากต่อการ ขึ้นไปทำงานนะคะ ซึ่งเรามีทุเรียนที่ต้นสูงเกิน 6 เมตรอยู่อีกแปลงนึงนะคะ ซึ่งตรงนั้นก็มันโตแล้ว เราทำแบบสมัยในอดีต เราก็ปล่อยมา มันก็โตไปเรื่อยๆ แต่ทุเรียนแปลงใหม่ๆที่เราปลูกขึ้นมาเนี่ย เราก็จะควบคุมความสูงหมดแหละ เพราะว่ายุคใหม่ๆเราก็ได้รับความรู้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าวิธีการจัดการควรจะต้องทำยังไง การที่เราทำไม่ให้ทุเรียนสูงเกิน 6 เมตร ก็มี ประโยชน์อีกอย่างคือ ในหน้าฤดูมรสุมช่วงเดือนเมษาพฤษภาที่มีพายุฤดูร้อนอะไรพวกนี้ค่ะ ทุเรียนที่ลำต้นไม่ได้สูงมากก็จะรอดพ้นจากพายุที่สูงมากๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีความเสี่ยงในการที่จะโดนลมพายุโค่น นี่เป็นปลูกมาตั้งแต่สมัยพ่อสมัยแม่เนาะก็เขาสูงไปแล้วเราก็เลยต้องปล่อยเขาไปตามธรรมชาติ แปลงนี้ก็มีเป็นโรคเห็นไหมคะพอสูงมากเนี่ยมันก็จะแดดไม่ส่องหนึ่งแดดไม่ส่องถึง ลำต้นพุ่มทรงพุ่มชิดกันแดดไม่ส่องมันก็จะทำให้ บางต้นเป็นโรคที่เห็นว่ามีทุเรียนต้นเล็กๆ ลงใหม่นะคะคือแทนที่ทุเรียนที่ตายไปนะคะ อย่างแปลงนี้ก็ ตายไปหลายต้นนะคะ ตายไปประมาณ 7-8 ต้นเนี่ยอันนี้คือลงใหม่แทนที่แต่ว่าก็เพิ่งลงนะคะเขาก็ยังไม่ได้โตมาก อันนี้เดี๋ยวพาไปดูทุเรียนโบราณอันนี้คือที่เห็นเมื่อกี้คือประมาณ10 ถึง 15 ปีเนาะแต่เราจะมีแปลงที่อายุประมาณ30กว่าปีขึ้น30กว่าปีขึ้น อันนี้คือ30กว่าปีขึ้นนะคะคือ ลำต้นนี่คือ1คนโอบละ ใน1ต้นเนี่ยก็จะให้ปริมาณลูกเป็น100ลูกนะคะ ออกลูก1ปีเนี่ยออกเป็น100ลูกเลยนะคะรอบนึงเนี่ยที่ออกลูกทุเรียนออกมาให้เราตัดเนี่ยคือเป็น100ลูกเลยนะคะ คือยิ่งต้นใหญ่คือการดูแลเขาก็จะลดลงแล้วเพราะว่าเขาแข็งแรงแล้วเขารอด โรคภัยไข้เจ็บมาเป็น 30-40 ปีแสดงว่าเขามีความอดทนมีความต้านทานโรคระดับหนึ่ง ทุเรียนเล็กจะดูแลยากนะคะยิ่งเล็กมากยิ่งดูแลยากจะเกิดโรคแล้วก็จะล้มตายง่ายเนี่ย นี่คือ30 ปีขึ้นนะคะอายุ ค่ะ30 ปีขึ้น ที่สวนมีทุเรียนหลายรุ่นนะคะ คือก็มีปลูกเพิ่ม มีแต่ปลูกแต่ดั้งเดิมรุ่นพ่อรุ่นแม่ แล้วก็ปลูกเพิ่ม นี่ค่ะ อันนี้เป็นอายุ30กว่าปีขึ้น อันนี้พอดีในบริเวณสวนจะมีต้นมะฮอกกานีนะคะปลูกไว้เป็นแนว ยาว ยาวไปเลยเป็น10ต้นเลยทีนี้ พอเขาสูงขึ้นทรงพุ่มเขาก็ บังแสงแดดต้นทุเรียนเราก็เลยต้องตัดแต่งกิ่งอันนี้คือตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มของต้นมะฮอกกานี เช่นเดิมก็คือเราทิ้งใบทิ้งกิ่งไว้ตามร่องให้เขา เน่าสลาย ผุพังไปเองตามธรรมชาติเราจะไม่ได้เผานะคะ นี่ทุเรียนแปลงอันนี้แปลงนี้7 ปีนะคะ7 ปีทีนี้ยากขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวอีกประมาณไม่เกินอาทิตย์2อาทิตย์นี้เราก็ต้องลุยดูแลทำความสะอาดเรื่องวัชพืช ตอนนี้ที่สวนสั่งรถตัดหญ้าไปแล้วนะคะ แต่ว่าสั่งผลิตได้วันที่สั่งมา2เดือนกว่าแล้ว เขาบอกว่าจะส่งพร้อมส่งมอบ 20 กันยายน เราก็จะมีรถตัดหญ้ามันก็จะง่ายขึ้น ทุกวันนี้เราใช้เป็น รถ ไม่ใช่รถใช้เป็นเครื่องเหวี่ยงที่เขาใช้สายสะพายอะค่ะ แล้วก็ใช้คนเหวี่ยงอย่างเงี้ย มันก็ บางครั้งก็กินแรงอย่างเงี้ย ก็คนทำงานก็จะรู้สึกเหนื่อย นี้ปีนี้เราก็เลยซื้อเครื่องทุ่นแรงให้แล้วนะคะ ตัดยอดสังเกตว่า ทุเรียนแปลงใหม่แปลง7ปีเนี่ยเราตัดยอดหมดแล้วนะคะ เราควบคุมความสูงทั้งหมดนะคะ ไม่ให้เกิน6เมตร 6-7 เมตรไม่เกินนี้ค่ะ อันนี้นี่แปลงเดิมแปลงเดิมเมื่อก่อนก็เป็นทุเรียนนะคะจะสังเกตว่าจะมีต้นสูงอยู่ต้นหนึ่ง ที่ด้านหน้าเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะซูมให้ดู เนี่ยต้นใหญ่อันเนี้ยเป็นแปลงเป็นทุเรียนดั้งเดิมที่ปลูกเมื่อประมาณ20กว่าปีที่แล้วแล้ว เพื่อนๆได้ล้มตายหมดเลย แล้วเราก็เพิ่งมาลงใหม่เมื่อ7ปีที่แล้ว กลายเป็นทุเรียนที่อยู่ด้านข้างเนี่ยมาอยู่ประมาณ7ปี คือทุเรียนเขาก็จะมีความอดทนต่อโรคเนี่ย มากน้อยไม่เท่ากัน ถ้าเราดูแลดีเนี่ยเขาก็จะอยู่ได้ ถ้าเราดูแลแล้วเรา อาจจะยังไม่เข้าใจ กระบวนการในการดูแลเอาใจใส่ ไม่ว่าตั้งแต่ก่อนออกผลผลิตเก็บเกี่ยวผลผลิต หรือหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยควรจะดูแลไง ถ้าเราฟื้นฟูหรือดูแลเขาไม่เป็นเนี่ยค่ะ หลังจากที่เขามีลูกให้เรา เยอะๆแล้วเราตัดเขาออกตัดลูกเขาออกไปขายเนี่ยต้นเขาบางทีก็จะ ช็อกน็อกแล้วก็ล้มตาย หรือบางครั้ง พื้นที่ชื้นแฉะเกินไปใส่ปุ๋ยมากไปนู่นนี่นั่นมากไปก็เกิดโรค รากเน่าโคนเน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ล้มตาย ก็ยากเหมือนกันในการที่จะ ดูแลสวนทุเรียนคือไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ คือถามว่าทุกวันนี้เขาบอกว่าทุเรียน มีปริมาณการปลูกเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะในจังหวัดจันทบุรีคือจะเห็นได้ชัด ในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีณปัจจุบันนี้นะคะ เราจะพบว่า หลายๆคนก็ เพิ่มพื้นที่เพิ่มสวนทุเรียนปลูกทุเรียนเพิ่มกันเยอะ มากๆค่ะคือขนาดตัวเราเราก็ยังปลูกเพิ่มเลยเนาะคือคนอื่นเขาก็อยากจะปลูกเพิ่มเหมือนกัน คือในอย่างนี้ในปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาดีมากๆนะคะ คือช่วงที่ใครต้นฤดูกาลเนี่ยถ้าใครสามารถทำลูกทุเรียนออกได้ในช่วงนั้นนะคะช่วงประมาณเดือนเมษาต้นเดือนเมษาหรือประมาณปลายมีนา หรือแม้กระทั่งประมาณปลายกุมภาช่วงนั้นจะได้กิโลละ200บาท นั่นหมายความว่าทุเรียน1ลูกนี่คือราคาประมาณเกือบ1,000 บาทนะคะออกจากหน้าสวนนะคะ ออกจากหน้าสวนเพราะว่าทุเรียนลูกหนึ่งมันอยู่ประมาณ 3-4 กิโลเนาะ4กิโล4กิโลกว่า 5-6 กิโลก็มีบางทีก็ ลูกละพันอะจากสวนอะแล้วสวนหนึ่งเรามีเป็นพันๆลูกอย่างเงี้ยค่ะก็คือ คูณเข้าไปเลย ว่าเป็นรายได้เท่าไหร่เพราะนั้นคนก็เลยหันมาปลูกทุเรียนซะเยอะค่ะ